มาครับปี้น้องเหย วันนี้จะมาเตรียมตั๋วก่อนตี้จะลงเห็ดลงหยัง แล้วก็จะไล่ตัดกอไผ่นี่ อย่าหื้อแดดมันได้ส่องเถิงพ่อง กอตี้มันด้วนๆ อย่างอี้นะครับผม สังเกตได้ในวิดีโอเนี่ย มันด้วนๆ ตี้มันบ่ยาว อย่าไล่ตัดออกหมดเลย มันเป๋นไผ่เก่า มันก็จะโล่ง ได้หันหน่อนะ โอเค สวัสดียามเจ๊านะครับผม ยามเจ๊านี่สดชื่นขนาด ฟ้าหลังฝน ต๊ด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  แม่เจ๊านี่ ทุกคนขยันขันแข็ง มาลืมหัว จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับคุณแม่ แม่ หมูเปื่อยแล้ว ฮะ หมูเปื่อยแล้ว ฮะ แม่
ไอ้หนึ่งไปก่อน
เออ นั่น ว้าว ไปผ่อลูกบ่าวก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ลูกบ่าว ลูกบ่าว ลูกบ่าวจ๊ะเอ๋ ว้าว ดอย ลูกบ่าวครับ ลูกบ่าว บ่าวเอ้ย บ่าว เออ แต่ละคนเนาะ ทำงาน ทำงาน ยังปู๊นแหมหลักนึ่งนะครับผม แต่ไก่มันเข้ามาแล้วนะ ยามเจ๊านี่ เดี๋ยวเข้าไปผ่อในสวนหน่อย สำหรับสถานที่ตี้จะใส่เห็ดสำหรับวันนี้ มา เข้ามาผ่อกั๋นหน่อยนึ่งนะครับ สดชื่นขนาดไหน เนี่ย ถ้าไก่มันค้านะ ถ้าเฮาใส่เจื้อเห็ดใหม่นะครับผม มันจะมาไล่ค้าตี้เฮาขุดใหม่ เฮาต้องเกิดไก่ไว้สักพักนึ่งนะครับผม สักระยะนึ่ง หื้อดินนั้นน่ะมันแน่นเหียก่อน ทีนี้ก็ปล่อยมันมาค้าได้ ทีนี้มันจะค้าก้าพื้นผิวอี้บ่ได้ มันบ่ได้ค้าลงไปเลิก มันซอกกิ๋นแมลงอะหยังหมู่นี้บ่ได้ แต่ว่านี่มันไล่ตัดไม้ไผ่นะครับผม ตัดเอาตอตี้มันเก่าอะ เอาไปใจ๊งานตี้ซุ้มพอ เนี่ย มันต่ออยู่ ตัดเอาไปใจ๊งานแล้วมันก็มีหน่อยาวขึ้น เฮาก็จะปล่อยหื้อมันยาวพ่อง อยากกิ๋นหน่อก็มาเอาพ่องนะ ปล่อยหื้อมันยาวไว้ใจ๊พ่อง อันนี้ก็จะเหลืออยู่สองเล่มนะครับ สำหรับกอนี้ ไม้ยาว แล้วก็ตี้เหลือสั้นๆ นี่เดี๋ยวไล่ตอดตัดออกหมดเลย หื้อมันเป่ง เป่งลึ่งเลย ทีนี้ สำหรับก่อนนี้ก็เหมือนกั๋นนะครับผม ก็จะปล่อยให้มันยาวนี่สองต้นเหมือนกั๋น สองลำนะ สองลำไผ่ แล้วก็ตี้สั้นๆ นี่เดี๋ยวไล่ตัดออก เพราะว่าต้นใหม่มันเริ่มออกมายาวแล้วนะ ต้นนี้จะละไว้ มันล่ำมันใหญ่ เอาไว้ใจ๊ไม้นะครับผม นี่เก็บไว้มันก็ได้มีประโยชน์ ใจ๊ไม้ เปื้อแป๋งหั้นแป๋งนี่ก็ได้ตัดใจ๊ สำหรับยามเจ๊าวันนี้นะ งานก็เริ่มดำเนินก๋าน นี่มาผ่อสำหรับสถานที่ตี้จะใส่เห็ดนะ เจื๊อเห็ด แต่ยังบ่ได้เริ่มทำเตื้อ ถ้าเริ่มทำก็จะมีวิดีโอมาหื้ออัปเดตหื้อผ่อกั๋นเนี่ย เปิ้นหื้อวัดระยะออกจากต้นไม้ บ่ว่าจะเป๋นต้นอะหยัง เฮาจะไล่ใส่หมดเลย 1 เมตร ประมาณ 1 เมตรนะครับผม นี่ คิดว่าประมาณ 1 เมตรเนี่ย แล้วเฮาใส่รอบๆ ต้นเนาะ แล้วมีแต่ละต้นเนี่ย แล้วมีไก่มาคะเนี่ย มันก็จะมีลูกน้อยนะ ตี้เฮาเกิดนี่นะ เนี่ย ต้นมะม่วง ต้นอะหยัง เฮาจะไล่ใส่หมดเลยในสวนนี่ เพราะว่ามันมีหญ้าเก่า เฮาเอาไล่ตัดคุมไว้ คุมไว้ ก็จะไล่ใส่เจื๊อเห็ด บ่ว่าจะเป๋นเห็ดถอบ เห็ดหยัง ต้นหยังเฮาก็จะไล่ใส่หมดเลย อย่างอี้มีปลวก เฮาอาจจะใส่เห็ดโคน ตอนนี้มันจะมีปลวก ต้นมะนุนต้นนี้นะ ถึงแม้มันจะบ่ได้กิ๋นหน่วยนะครับผม มันก็สามารถใส่เจื๊อเห็ดได้ เพราะว่ามันมีใบไม้ใบตอกนะ หล่นประจ๋ำ แล้วเฮาก็จะเอาทับถมกั๋นไว้อะ ถ้ามันนักล้ำ เฮาบ่ได้ใส่เห็ด เฮาก็จะใส่ปุ้นไว้พ่อง บัดนี้เจื๊อเห็ดเฮาก็จะใส่ปื๊นนี้พ่องนะครับผม นี่ ตัดนี้นะ ตัดนี้ก็จะใส่ได้เจื๊อเห็ด นี่ เฮาก็จะ ถ้าเปิ้นหื้อออกมา 1 เมตรจากต้นไม้ เฮาก็จะใส่ตังนอกพี้ เอาขี้หญ้าขี้หยังมาฝังไว้ คุมไว้รอบนอกนี่แหมกำนึ่ง นี่ บริเวณรอบๆ นี่ แล้วเฮาจะมาผ่ออัปเดตกั๋นเรื่อยๆ นะครับ ว่าเห็ดมันจะออกหรือเปล่านะครับ บริเวณเนี่ย บ่ว่าต้นอะหยังก็จ้าง บริเวณเนี่ย ปื๊นเนี่ย มันจะมีใบไม้ไง เฮาจะเอาเจื๊อเห็ดใส่ได้ทั้งหมด ครับ สำหรับยามเจ๊านี้ก็มาอู้จ๋าปราศรัยยืนยันตั๋วตนกั๋นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวใส่เจื๊อเห็ดอะหยังจะใดก็จะมาอัปเดตกั๋นแหมรอบนึ่ง ช่วงนี้เปิ้นก่ำลังทำก๋านทำงาน แต่มันเหลือน้อยนึ่งนะครับ มาลืมกั๋นบ่ได้ นี่ก็จะเป๋นประตู๋ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแล้ว มาลืมกั๋น แม่เจ๊าอี้ ขวายๆ ก็จะแย้งกั๋น อันมันจะฮ้อนนะ แม่เจ๊าอี้บ่ค่อยฮ้อน ก็เป๋นประตู๋นะครับ เปิดได้ แล้วก็จะบ่หื้อไก่เข้าได้ แต่เจ๊ามันเข้าตางปู๊นนะ แล้วก็ตางลุ่มตี้ จะไล่แหนบไว้อย่างอี้ พระเดชพระคุณแม่เปิ้นจะทำไว้อย่างอี้นะครับผม มันจะมีไก่น้อยตวยหยังตวย มีตี้ฮั้วตี้หยังก็จะได้แหนบไว้นะครับ นี่ นี่ ทำไว้ น้องดอยก็ไล่มัดนำไปปู๊นเลย ห่างปู๊น นั่งอยู่จ๊อกก๊อกปู๊น หลับแล้วก็บ่ฮู้นะครับ ช่วงนี้ต้นไม้ก็สดชื่นดีขนาด นี่นะ ใบมันจะเขียว ฝนตก บ่าขามก็ดอกดกดีขนาด ไก่ก็ดูตั้งขาตั้งเขี้ยวไปเนาะ มันจะขางลูกมัน ลูกมันน้อย ไก่ ตั๋วนี้เล่นมันหน่อย <laughs> ตั๋วนี้นี่สวกขนาดแล้วนี่ นี่ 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 ตั๋วห้านี่ขางตั๋วแม่เหมือนกั๋นนะ นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับยามเจ๊าๆ นี้ ต้องล่ำลากั๋นไปก่อน ออกมายืนยันตั๋วตนทักทายกั๋นยามเจ๊าๆ มีงานมีก๋านอะหยังพ่องนะ ก็มีไปเรื่อยๆ นะครับ ทำกั๋นไปเรื่อยๆ ก๋านขายก๋านมันสู้ๆ นะครับผม ส่งก๋ำลังแรงใจ๋กั๋นกู้คู่กู้คนนะ ทำไปเรื่อยๆ ขยันอดทน ทุกช่องก็ต้องขยันอดทนนั่นแหละ บ่ว่าช่องเล็กช่องใหญ่ ผ่อบ่าฟักนี่เนาะ เจ้าเจ็ดงามมันเด้อ จะมีหน่วยบ่มีหน่วย หมูปลูกกี่รอบกี่รอบบ่เกยมีหน่วยเลยนะ ปู๊นก็เริ่มเป๋นเคียแล้วบ่าฟัก ตี้ตังปู๊นนี่น้ำท่วมมันบ่รอด มันตุยนะ มันตุย ตี้ปลูกเที่ยวก่อน อันนี้ก็บ่มีหน่วยนะครับผม ออกได้กิ๋นยอด นึ่งได้กิ๋นละ ออก แล้วมันฟอกอากาศได้ ถึงแม้มันจะบ่มีหน่วย แต่เฮาก็ภูมิใจ๋ตี้ได้กิ๋นยอดแล้ว แล้วก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆ ปรับสภาพพื้นดินไปเรื่อยๆ พวกเคียมันนั่นก็จะย่อยสลายไปก็ทับถมกั๋น ก๋ายเป๋นปุ๋ยไปใหม่ ก็ปรับสภาพพื้นดินไปเรื่อยๆ แล้วฝนตกใส่มันซ้ำแมนยอดออกมา ซ้ำเน็ต มันแน่ หน้าฝนนี่อาจจะมีหน่วยนะ ก็บ่แน่นะครับผม ถ้าหมูว่าทุกอย่างมันเป๋นไปได้เสมอ ดอกนี่ก็ ใผใค่ได้เจี๊ยะก็ถ้ามันแก่ก็มาเอา ถ้าอันนี้มันจะหล่นร่อยหายไป แล้วก็จะออกนี่แหมใหม่ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับยามเจ๊านี้มาทักทายกั๋น อู้กั๋น อู้จ๋าปราศรัยกั๋น ล่ำลากั๋นไปก่อนนะครับ สำหรับคนตี้มารับชมคลิปก็ขอหื้อโชคดีมีชัย หื้อประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกมาทำคลิปสร้างคอนเทนต์ขยันหมั่นเพียรนะครับผม ทุกท่านต้องมีตัวตนของท่านนั่นแหละนะ กำอู้กำจ๋าก็กำของตั๋วเก่าอะ ตี้จ้างอู้จ้างอู้อะ ตี้กำพื้นบ้านเลย กำป้อภาษาป้อภาษาแม่นะ ก็ยอก ผมก็ยอกไปเอาละดอก นี่ โอเค ล่ำลากั๋นไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ปะกั๋นในคลิปหน้า ขอทุกคนโชคดี โชคดี ประสบความสำเร็จ สำเร็จนะครับผม <laughs> แล้วก็สิ่งตี้มันเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งดีๆ ตี้มันเกิดขึ้นตี้เฮาหัน แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป๋นเทวดงเทวดา ดลบัณฑิต ดลใจ๋ ดลส่งมา หรือว่ามันเป๋นสิ่งตี้เฮาควรได้ หรือว่าเปิ้นสงสารอย่างใดก็ดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ตี้มาร่วมเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ในก๋านกดไลก์กดแชร์ หรือว่ามีส่วนร่วมพิมพ์คอมเมนต์อะหยังกู้หัวตั๋วคนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้าครับผม กับผมปี้ Nan Neng ลาไปก่อน สวัสดีครับ